ก็สูงประมาณนี้เลยค่ะ สูงเลยหัวเราไปอีกนะคะ อันนี้ก็ขายจำหน่ายที่หน้าสวนนะคะลำต้นก็ใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากๆด้วย ตอนนี้เรียกได้ว่ามีหลายขนาดหลายไซส์เลยทีเดียวนะคะ มีทั้งต้นเสริมรากด้วย เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนต้นใหญ่ค่ะ อันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ต้นใหญ่ๆ ราคาไม่แพงค่ะ นี่ อันนี้เรามาดูต้นเสริมรากที่เป็นต้นใหญ่นะคะ แบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 รากเลยทีเดียว เวลาปลูกเขาก็จะมี 3 รากเลยค่ะ การเสริมรากดีนะคะ จะช่วยให้ต้นเนี่ยโตเร็วค่ะ รากที่เสริมไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ สวยงาม ต้นที่เสริมรากนะคะ ก็จะเป็นที่ต้องการของคนที่ปลูกจำนวนน้อยๆค่ะ อยากจะปลูกต้น2ต้นอะไรอย่างเงี้ย เลือกต้นใหญ่ไปเลย เพราะว่าเขาได้ผลผลิตที่เร็วกว่านะคะ เพราะว่าเขาเป็นต้นที่ใหญ่แล้วค่ะ อันนี้อยู่ในกระถางนะคะ สวยงามทุกต้นเลยค่ะ มาก่อนได้เลือกก่อนนะคะ ขยันทำค่ะ ช่วงนี้ขยันทำ การเสริมรากเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของต้นนะคะ รากเนี่ยที่แข็งแรงจากต้นตอ ต้นตอนี้เราใช้ต้นมะปรางเปรี้ยวนะคะ พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมาเสริมนะคะ เพื่อให้ต้นมะยงชิดเนี่ยเขามีความแข็งแรงแล้วก็หากินเก่งด้วยค่ะ หากินหาอาหารดึงแร่ธาตุเก่ง แล้วก็ทำให้ต้นน่ะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วเวลาที่เราเจอลมพายุหรือลมแรงๆเนี่ยรากเขาก็จะสามารถยึดเกาะกับดินได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ทำให้ต้นไม่โยกแล้วก็ไม่เอียงแล้วก็ไม่ล้มไปได้ง่ายๆในอนาคต ถ้าเราเสริมรากต้นมะยงชิดเนี่ยต้นมะยงชิดเขาจะมีความแข็งแรงกว่านะคะ แล้วก็เวลาที่เขาติดผลเนี่ยเขาจะให้ผลผลิตสูง เพราะอะไร เพราะเวลาที่เขามีลูกใช่ไหมคะ เขาก็จะดูดซึมสารอาหารจากดินขึ้นไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความพร้อมมากกว่า อย่างพี่ที่เป็นลูกค้าเก่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าที่บ้านเขาปลูกต้นเสริมรากทุกต้นเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันดีกว่า <laughs> แต่ว่าถามว่าต้นไม่เสริมรากเป็นยังไง ก็ปลูกได้ค่ะ ในกรณีของท่านที่ปลูกปริมาณเยอะๆนะคะ ก็จะประหยัดต้นทุนในการซื้อต้นพันธุ์ไปปลูกก็ซื้อต้นที่ไม่เสริมรากก็ได้ หรือซื้อไปฝากอะไรอย่างเงี้ย ซื้อปลูกหลายๆต้นปลูกเป็นไร่อย่างเงี้ย ซื้อแบบนี้ก็ได้ ซึ่งราคาก็ไม่แพงค่ะ ที่สวนเนี่ยนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ มีหลายราคาเลยค่ะ ตั้งแต่ราคา 350 จนถึง 1,500 ก็มีค่ะ ลูกค้าจองค่ะ ลูกค้าจองเราก็จะติดป้ายว่าจองแล้วให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดที่ปลูกเยอะๆอย่างเงี้ย จองไว้ก่อนได้ค่ะ แล้วก็มารับต้นนะคะ โซนนี้ลูกค้าก็จองไว้อีกเช่นกันค่ะ ต้นสวยใบเขียวนะคะ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยใบเขาจะสดชื่นหน่อยนะคะ ทุกต้นนะคะเป็นต้นมะยงชิดทูลเกล้าแบบทาบกิ่งนะคะ ทาบกิ่งใช้เวลาทำนานนะคะ แล้วก็ใบช่วงนี้ก็จะมีทั้งแบบใบสวยบ้าง ใบเป็นอย่างนั้นบ้างนะคะ ก็แล้วแต่จะเลือกค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่ขายเหมือนกันค่ะ เสียงที่บ้านแม่คุยกันกับพี่นะคะ แบบว่า กำลังทำต้นเพิ่มค่ะ ตรงนี้เป็นต้นที่เสริมรากแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในกระถางแบบนี้ค่ะ ซื้อต้นเล็กๆไปปลูกก่อนก็ได้ค่ะ อย่างเราก็มีส่งไปรษณีย์ด้วยนะคะ บางรอบเราก็มีค่ะ อันนี้มะปรางหวานเสริมรากนะคะ ก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ